ในอยู่ข้างตอนอยู่เนาะ
สวัสดีครับผมมื้อนี้ เมนูก้อยปลาซิวครับผมกับทีมงานบ่าวไทบ้าน
กุ้งกับมีพร้อมหอมครบนะ
ก้อยปลาซิว
นี่หอด หมากข้าวมันละ
ยอด <laughs> หมากอยู่คาแล้วครับบ่เป็นหยังดอกครับ
ผมอำลำ
เอาก้อยใส่พริกดิบบน
เทโคก ผงกับมีอีก
เจโคกดินี่
บ่
ซุปเปอร์รวม
โอ้สูตรบ่าวปีครับผม
สูตรเฉพาะตัว
ตัวแยกมาได้ครับก็คือ
รอโหลด
รอถ้าซิมอย่างเดียว
ถ้าว่าเสียบ เสียบอย่างเดียว
อืมนี่ครับ ตอนตอนตอนแรกไปสอนมาแล้วตอนสองครับผมมาที่นี่
หมดตอนสามแล้วนี่ตอนสองต้องเรียก
บ่
<laughs>
บ่เป็นหยังครับเอา
ขามเลย
เอารูปลัดตัดตอนครับผม
ตอนนั้นน้ำใส่เวลา
มา อยากให้มาซิมอยู่ครับฝีมือบ่าวเปเล่นี่
เอามันวางหอยอีซีมซะก่อน <laughs> บ่
ไม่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 
ว้า
ไม่
ไม่อืม
เอาให้ไม่ก่อนบ่
เอาไม่ไม่
อืม
อุบิเหตุ
อุบิเหตุแล้วครับบัดที่นี้
แบดบอล
ยังไง
บัดที่นี้
แม่ที่เบิดบ่เนี่ย
แบตเบิดครับ นี่ครับ ขออภัยหลายครับอาจจะบ่แจ้งมาได้ครับ
ให้หัว ให้หัวมันหมุนซะก่อน มันหมุนพอประมาณความเพิ่ม
หันก้อยเป็นตูนมันเป็นตาย้านโพดครับ
มันคิดซะก่อนมันจะยำแหลกบอกก็เลือดเลยนะ
อืม สดอีหลีครับโดดออกมาแล้ว อืมเราซอยกับเก่งตำกับเก่งนะครับเริ่มรั่วแล้วครับ
วันนี้งับปากลงครับเพชรสามารถ
อืมจัดไปครับน้ำหมักนะครับ จะมาเข้ากันเป็นหยังครับผมกับอั่น ไอ้ขี้ขี้ปลาซิวไหมครับมันสิขมขมล่ำดีขนาด โอ้ว่าจะให้เห็นภาพงามๆอยู่ครับ เสียดายอยู่ แบตสิเบิดแล้วครับ มือซอยเพิ่น แล้วแล้วครับ แป๊บเดียว อืมเฮ็ดคือกันอยู่กับสูตรบ่าวภูมิ
มันก็ก้อยเนาะ
ก้อยเพราะว่าเราต้องซอยแม่นเราสิใส่ทีหลังเลยครับผัก
ข้านไปย่าง เอามันใกล้ๆตัวรถ
อืมเอามีดเด้อครับบ่ เฮ็ดอย่างเดียวครับ บ่แม่น
เขาตำเอาได้ครับเนี่ย
ล่ะ ข้าวสารตำเอาเองครับ
หอมกลิ่นข้าวคั่ว
อยากบอกเลยครับว่าหอมอีหลีครับช่วงนี้ หอมหอมกลิ่น
เอาคนละฝา เขาเลยว่ะแกงหน่อไม้เนี่ยแล้วเลยเหรอ
แกงอยู่ไส
นี่ดิในหม้อนี่
บ่
ไม่อยู่ใส่
อืมบ่หลายปานใดครับผม
เสียซิ คำว่าก้อยต้องมีเกลือ
ต้องมีเกียร์ครับผม
ที่มันเลยต้องบ่าย ที่มันแกงอะไร
ครับตัวปลาซิวโอ้เสียดายครับแบตพอดีครับแบตสิเบิดแล้ว
แกงนี่แกงนี่
มีแกงหน่อไม้พร้อมเด้อครับ
โอ้ยบ่ผ่านเลย
ผิดอย่างเดียวครับคือก้อย ปลาซิวก้อยกุ้งนี่ก็คือต้องมีบักกอกครับมันจั่งสุดยอด
เนี่ยอันนี้น้ำมันใส่เล่น โอ้ย
นี่มีแต่บักนาวครับผม โอ้เสียดายครับมันมืดจริงมันสิสัดแจ๋วเลย มีแกงหน่อไม้สดๆพร้อมครับ อาจจะบ่เห็นหุ่งได้ครับแบต
ต้องรีตาลงหน่อย
เบิด อืม
ปรับสภาพ
กับข้าวมื้อนี้มีแต่ของ
ไอ้ตูใส่หรือเปล่า
อาหารอีสานพื้นบ้านของแท้เลยครับ
โอ้สุดยอด ยอดแจ่มแล้ว
ใส่ครับใส่
มันต้องมี
โอ้ยบ่เห็นหนหุ่งครับผม ขออภัยหลายครับ มีแกงหน่อไม้ ใส่เห็ดขอนขาว ใส่ผักอีตู่พร้อมครับ มียอดบักอื้อพร้อม โอ้ของแท้เลยครับ สุดยอดเลย เดี๋ยวผมเอาลงมาให้เบิ่งแจ้งๆก็ได้ครับ นี่ครับแกงหน่อไม้ นั่นก้อยปลาซิวสูตรบ่าวเปเล่ครับ เสียดายมันบ่แม่นช่วงบักกอกครับใส่บักกอกก็เข้ากันปานหยัง
ทำกันนะลาบเหนียวเนี่ย
อืม นี่ก็คือแกงหน่อไม้ใส่เห็ดขอนขาว ผักอีตู่ ก็น้ำจั่งซี้ก็ เป็นน้ำยานางนะครับเด้อนี่น้ำเข้มข้นจั่งซี้กับน้ำ อิหยังเกาะน้ำข้าวเบียร์ข้าวม่าข้าวเบียร์ล่ะครับ เสียดายบ่เห็นหุ่งครับ โอ้มีมีบอนใส่พร้อมครับผม มีเอ็นบอนไหมครับเอ้ยคืออีหลอกบ่
บอนบ่
บอนบ่ บอนอีหลอกครับผม
ใส่ผงชูรสเลยเนาะ ผู้เผ็ดป่ะ
เอ้ยแล้วแต่ครับผม เดี๋ยวลูกโดดใส่ก็ได้ ไปมักเผ็ดมัก
ก็ผสม
มาเด้อครับมาซิมก้อยปลาซิวก้อยกุ้งสูตรบ่าวเปเล่ครับผม
ที่อิ่มซะดอก <laughs> ทิมกับกิมเนี่ยเลย
บอกว่าเมื่อกี้
บ่คักบ่
เมื่อกี้ซิมน้ำมาซื้อครับแต่ บัดที่นี่ซิมบอนพร้อมเข้ากันปานยัง
โอ้ยสมีดอกเนาะ กินบ่เผ็ดอย่างอย่าง
ต้องขออภัยหลายนะครับเด้อบัดที่นี่มันแบตสิเบิดไหมครับโทรศัพท์ก็เลย เป็นไงครับ ขมติวดีวะ
ไอ้กัน
ครับซิมก่อนเด้อครับบัดที่นี่
ยอดแล้ว ทำนี่ก็ได้
เลยครับโอเค
มันก็ซ้ำนั่นล่ะ ปลาแซลมอนมันก็บ่ซ้ำ
โอ้ย เบิดยางแล้วเป๋เอ้ยบัดที่นี่แซ่บอีหลีครับผม นัวขนาด ครับ ครับได้เวลากินแล้วครับบัดที่นี่ ก้อยปลากันเรียบร้อยแล้วครับ ผิดอย่างเดียว มัน บ่มีภาพบรรยากาศแต่มันสัตว์เขียวนะครับ
โอเคพอแล้ว ถึงตัวน้ำสักหน่อย
อืม
เติมน้ำนิดหน่อย
ครับแกงหน่อไม้ใส่เห็ดขอนขาว
โอ้น่าอร่อยจัง
สุดยอดก้อยปลาสูตรบ่าวเปเล่ครับผมก้อยกุ้ง ก้อยปลาซิว
ค่ะค่ะ เอียงวะ
บอนผมเปิดเมื่อกี้นี่
บอก
นี่ครับมีหนึ่งปลาพร้อมด้วยครับ ถ้าอันหนึ่งปลายังเราสุกง่ายหรอกแล้วผมจะไปทายก้อนครับหนึ่งปลาปลานิ่นครับผม ก็คือนี่ นี่คือ ยอดบักฮุงอ่อนครับผม กับเอียงนี่ ผักเอียงข้างหลัง
ผักอันลำผักอีลำ
ผักอีลำครับผม นี่ครับ
คุณหวะ
นี่ครับผมทีมงานบ่าวไทยบ้านบ่าวภูมิมาแล้วครับ ไปใส่มา
บ่ได้มาหลาย
กินฮอด
มือนี่
มื้อเลยเด้
ลูกดอกลูกพี่บัวอยู่
ไปใส่มาครับมือนี่
ใส่ไล่
ไปไล่มาครับผมไปไล่ยังล่ะ
ไถให้
มา ลูกสาวหมอว่านี่ ต้องขึ้นห้องลูกสาวดอกมีผัวอยู่ดอก
โอ้ต้องขออภัยหลายครับว่าจะเห็นบรรยากาศแซ่บๆนัวๆอยู่ มัน บ่ได้มืดพอดี
เสียบบ่เสียบแล้วเอาหนวด หิวแห้งเลย
อาจจะบ่เห็นนุ่งมาได้ครับ
ได้ ถึงไรยักตัน
ตามไหมวะ ได้ตันเอา เบิดสภาพ
ก้อยปลาซิวครับ
บ้านไรครึ่งสองตันโอ้ยสามตัน
อื มครับ
ดินบ่ดีมั้งต้องใส่อ้อยเนาะ
ตายก็มืดแต่เนาะบาดทีนี้
อืมบ่แม่นไรครึ่งหรอกเนาะ โอ้ยเอาไปเอาไปว่าอะไร
โอ้กูไปเห็นถ่ายคลิปโดนแล้ว
แกแก
ไปไม่เดียว
เอาไหม
มาไปไอ้ที่เขียว
เอาไหมกูเห็นถ่ายโดนแล้วแต่ไปซุ่ม
เอาแก ใส่เขียวก่อนก็ได้
ไปซุ่มถ่ายใส่โอ้ยพอพอต้องพอต้องยกพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ไปมุกไปมุกไปมุก เอามาแกตอบมา เอาเป็นปล่อยนะ
เอาก็เห็นมาทายโดนแบบนี้ยังไงไปหาซุ่มอยู่ไส
ค่อยปวดบ่
โอ้ช่วงนี้ติดงานกีฬาครับผม
ว่า
ค่อยปวดที่
ค่อยปวดท้ายช่วง
ห้องน้ำก็มีอยู่นะบ่ได้ออกมาข้างนอกครับผม
อันกีฬาอยู่อันกีฬาบนมือเลยบ่
แม่น หัวส่วนสิคำได้กับเมาเติบแล้วเนาะ
โอ้
ไว้สุดได้
ประสบความสำเร็จจากแนวอยู่บ่
ชิมกันนะ
นักกีฬาปีนี้
อืม
ว่ากินนี่ละสองขวดหน่อย
หมู่สอง ตกแต่รอบมัน
รอบรอบ
รอบมัน
ออดิชั่นออดิชั่น
อืม
นั่นดาราเลย
ไม่จะต้องเพียงว่าเฮาตะภูมิไปเฮากินมาสองขวดหน่อย
อืม
เอาคนน้อยนะกินสี่คน
โอ้ยครับผมเสียดายอีหลีครับบ่อย
โอ้ยสี่คนสั่งกับเมากัน
เฮ้ยแม่ก้อยไปซิว เอาไว้เลย
กิโลเห็ดบาท
บ่มีแล้วจอบ
ครับ
บ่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 ไม่รู้นี่บ่เลย
เบิ่งเอา
บ่ได้การ
บรรยากาศรอบๆเอาครับผม
บ่หมานบ่หมานบ่
มันมืดครับผม
มืด
แบตผม
ว่า
ปื้ออยู่
เบิดพอดี
มัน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 ได้อยู่นะ
ว่าเปิดไฟไปดิ
เฮ้ยหัวหมอมีบ่
พ่อพักพักกับ
บ่ได้พักหยังนี่
พักยังว่าลวกอยู่
ยัง
พักนั่น
โอ้ยบักหอมหน่อย
ครับผม
ธรรมดานี่ธรรมดาได้มาหนึ่งได้เจ็ดศอก
ลวก ลวกอย่างเดียว
บ่
แปดกะเพรา
โอ้ได้การครับผมก้อยปลาซิวสูตรบ่าวเปเล่
แปดศอกก็พอแล้วลุงเขียว
สมองกลับหมดเลย
โอ้บ่เอาซีมาคำมาปล่อยไปซิหุ่นซีมาคำหนึงเด้อ
อืมเอาเลยครับเอาเลยเอาเลย
โอ้ยบ่เป็นพยาธิ
วันหนึ่ง
ดวงได้ก็คือว่า
ตัวที่ตามหาบ่เนาะ
แต่ว่าแต่ว่าพ่อกับเธอได้เห็นไปบ้าน
ตัวใหญ่
โอ้เสียดายอีหลีครับ
แล้ว มันแหทีเนาะ
จักแล้ว
เจอกันนะเอียงนี่
เพิ่นอยู่เงี้ยนั่นที่เบ็ดศอกวานบ่เตะบ่สุดจักเที่ย
เฮ็ดเงื่อนได้เลย ส่งไปจิตเวช
ในการอยู่
ไปวาน
ดิ
มันแหที
บ่สุดจักเที่ย
เจ็ดสอบแปดสอบแล้วเนาะ
เฮ็ด แข็งตัวเลย
แหที
อืม
ว่าคุณหมอให้นักกินกินมา
ใกล้ละ
บ่สุด
ได้มัน
ใกล้เขาจิตเวชเลย
จักเที่ย
อืม
ท่านไทยคือกินแล้วกันอยู่
เจ้าเห็นอยู่ว่าเพิ่นดำอยู่เงี้ยข่อย
อืม
วานบ่สุดจักเที่ยเพิ่น
สามเซน
บ่แตกออกเบิดบ่
ก็บักเขือคืน
สามเซน
เหลือจอมอยู่จักคาศอก
มาครับผม
โอ้
สามเซนของพวกนั่น
มันบ่สุด
พื้นดำเนี่ยมันหลาย
โอ้ย
เห็นหุงอยู่บ่
สองเส้นหาเฮีย
ว่ามันมืด
เรายังหาอยู่
อืม
เราอยู่กับใจดิ
มันคือบอกว่ามาบัด
บ่บ่บ่
ปวดอยู่ดอก
ครับผมเบิ่ง
ได้อยู่แต่ว่าเขาเอาไปที่นี่
เบิ่งก้อยปลาซิวครับผม ก้อยกุ้ง
เทียบบ่ได้มันก็ทาง
เขาเอาขึ้นมาว่าซั่น
เอาขึ้นมาหยัง
เขาโค้งเนาะอยู่ของหยังว่าเลยสิโด
เห็นบ่ แกเลือกกับแกยัง
คือแบตอันโทรศัพท์ผมเบิดเด้อครับเด้ออยากให้เห็นภาพ
เห็นบ่ของหอยนี่
ที่
อยู่ใส่ก็อยู่น้ำข่อยเบิดละเฮีย
น่ากินน่ากิน
ของหอย
อยู่น้ำไผก็ยา
บ่อันอันที่เส้นนั่นแล้วเข้าไปอื่นขึ้นมาน่ะ
ครับแกงหน่อไม้
ได้มาหนึ่งสิบห้าศอกเนาะ
ใส่เห็ดขอนขาวครับผม
ได้มาหนึ่งสิบห้าศอก เขาแก้แล้วท่านโอ้ย
ช่วงนี้ไม่ยินเสียงของผมครับผมข้ากิน
เขาโค้ง
อืม
แต่ว่าของ
สู้ตายช่วง
เขาได้
โอ้นี่ครับ
บาทละร้อยของได้บาทละสามตัว
หัวหน้าบ่าวไทบ้านเริ่มโซแล้วครับเริ่มเริ่มยินเสียงแล้วครับ
บ่บ่เป็นอย่างนี้
เอาลำนี้
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ไม่อยากได้ได้แหเฮีย
เงี้ย
เลยครับบ่าวอุ้ม
ฮะ
ไม่อยากได้แห บ่อยากได้เฮีย บ่อยากได้ดอกแห
เงี้ย
มีใหม่บ่
เอาไหมเอาไหม
เฮีย
มีใหม่บ่
ครับบ่าวเป๋บ่าวหอยครับผม
นี่เฮีย เฮียไก่
ไม่มีแต่ว่าอันบ่ได้เลื่อย
ขาดแต่บ่าวสงกรานต์นะครับผม
เนี่ยเงี้ยตัวน่ะ
เรียกเป็นกันเลย
ครับ ก้อย
โอ้ยซื้อเล็กก็โลด
เห็นบ่ห้องมอดใส่หัวใส่หัวอยู่
ไปเลื่อยปันกันให้หยัง
มันอาจจะบ่เห็นหุ่งปาน
บ่
แต่ว่าค่าเลื่อยมันจักบาท
ใดครับ เสียดายดีครับ
โอ้ไม่เป็นแผ่นดิ
บ่เอาเล็กดีกว่า
เป็นแผ่นไหม
ตอนลาว่า
ให้ขอร้อนเฮ็ดได้
ตอนลานี่ไม่ของ ว่าไม่เฮาสิเพิ่นให้อยู่
เพราะว่าแบตอันโทรศัพท์ผมเบิดมาครับ
สามพัน
บ่บ่เอา
เป็นลำเลย
มามา
ชุดหนึ่งเป็นว่าไม่นี่
อืม ให้บ่าวเปใส่ให้ครับผม
นี่ชัดเจนแบบนี้
อืมชัดเจนเลยบัดที่นี้
ไม่ได้
บ่เห็นบ่ไม้เฮาเลยสิ
เกี่ยวเล็กหันไม่เห็ด
เห็นบ่ไม้เฮาเลยสิ
ฮะไม่เห็นเหรอ ข้ากินอยู่
ไม่หัวบ่เฮียขายผู้ใด
นี่ครับ
บ่ได้ขายแล้ว
อยู่ไสอยู่นี่
ไม้ตัวใหญ่เห็นเดียวนี่ได้สิติ
เรือ เออเรือน่ะอยู่ไสอยู่นี่
อืม
โอ้ยจะโดนแล้ว
กินครับแม่กินกินกิน
โอ้ยนะ
ในทางพักล่ะ
เฮีย
แต่ให้เพิ่นเลี้ยให้แบ่งครึ่งกันเด้นั่น
หนาว
เรื่องเรียน
เลียครับผม
นั่นน่ะแบ่งครึ่งกันว่าให้เพิ่นเลี้ยนี่ไม้
บอกเนี่ย
เตะซอง
ของมีไม้เนาะ
มาหา ไปนะ
นี่คือว่าไม้ของชุดละสามพัน
เอาโลกกูเลี้ยงให้ดอก
บ่
ไปเลยจากกูตามบ้านเขาไปดอก
ไม้ของ ไม้ของเพิ่นเพิ่นเลี้ยให้ชุดละสามพัน
เอิด
ครับ คือจีพร้อมครับ
ปีกสุกปีกเครื่อง
บุกเล่น
แล้วจ้างมาติดอีก
บุกเล่นมันเหลืองกัน
ดอก
เอาพื้นเฮานี่เฮาจะได้ให้เหล็กนี่
สุดยอดครับผมเป็นดิ
เขาเฮ็ดแต่พร้อม
สุดยอดกันนี่ตัว
เย้สุดยอด
แล้วสุดยอดอืม
นั้น นี่นี่น้อย
เป็นเหล็ก
บ้านผู้เห็นอ่ะมา
นี่น้อยมัน
มาคือ
นี่สุดยอด
สุดยอดมันเลย
อืมเรากินแล้ว
สุดยอดกัน
สุดยอดเผ็ด เอาโยเป
ยังโอ้ย ขออิ่มแล้วกันเนี่ย จะมีรายการต่อไปอยู่เนาะ
พอดีแบตโทรศัพท์เบิดครับเสียดายมากๆเลย แต่เห็น เฮียเพิ่น
เขาบ่เกี่ยว
สด สดปลาซิวให้เบิ่งครับผม
จิ้วเป็นตัวเลย
กินข้าวบักเขียงหน่อยเล่น เนี่ย
อือหือหมูหัวเลยเหรอ
บอกหอยยังอยู่เจ้ากินบอกหอย
หอยย่าง
หอยหอยยางเลยครับ
ไปยัง
กินเป็นตัวคนเดียว ไม่ได้พานหยังเลยเนาะ
ก้อยปลาซิวนี่แซ่บสุดยอดครับสูตรบ่าวเปเล่นี่
อย่าดึงไว้นะอย่าดึงไว้นะ
ก้อยกุ้ง
ดึงเลย นี่ออกดังฮ่า
โอ้ยเผ็ดเนาะ
ตัวแล้ว เอาหอม
โอ้ยเจ๊หม้อละ
อืม อาจจะ
ว่า
ล่างๆเลยครับเด้อจะว่ากันเด้อครับ
บ่ เอาขึ้นเขาเพิ่มพื้นเฮานั่น
เสียดายดี แบตโทรศัพท์สิเบิดนะครับ
มันเฮาสิซื้อเหล็กมาเฮ็ดดีกว่า
แซ่บแซ่บ
แซ่บมากๆ
อุ่นเดือน
แม่นในย่องหรือเหรียญแซ่บดีครับ
เลย
หัวแรกแล้วดิก้อยปลาซิว เปิดหัวเลยครับ
แม่นครับคือเมนูเปิดหัวก้อยปลาซิวช่วงนี้
ซื้อเหล็กมาเฮ็ดกว่า ว่าเหล็กสองหนึ่งเหล็กแผ่นหนึ่งก็ สองร้อยเช้าเนาะความยาว
โว้ยไม่ได้
ความยาว สองร้อยเช้าเด้
เล็กยัง
เหลือที่หยัง
เหล็กแผ่นนั่น ความยาวสองร้อยเช้า
โอ้ยไปซื้อเดี๋ยวหน่อย
หกเมตรเบิดน่ะ
บ่เหล็กเด้เหล็กแผ่นนี่ไหม
เออ
บ่ซื้อบ่ซื้อเนี่ย
สองร้อยเช้าเด้
มันหนัก
เรียกเคียงเขาต้นใส่
สองร้อยเช้า
เห็นอยู่ว่าเรียกเขียวของมอด ซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายอยู่นั่นน่ะ
มันแบบ ดัน ออกโกเขานะ ล้างแบบเลย ว่า คือบ้านสองแผ่นนั่นน่ะ คุณเรียกแฟน โอ้เขา พ่อท่านพ่อนะ
ไปไอ้กุ้ม ลุมผมไป
ต้องให้เช่าอ่ะ
ไปไหม
โอ้สี่เมตร
เจียงกงไว้แค่ละยักบาทวะ
เมื่อห้องมันเห็นอยู่อ่ะรับเขียวอ่ะ เหรอ
เรือเหล็กบ่
เออ
นี่อันอันแผ่นเหล็กอยู่น้ำเจียงกงนี่ก็ซื้อ
อยู่เกียบมันปลาป่าไหม
มันเล็กอ่ะ เออลำเขียว
เราเห็ดอันนี้ครับอืม
ลำเขียวลำสมอยู่หั่น
อืม
อยากได้อันเหล็กนั่นล่ะ
พุ่นเล็กกับห้องอยู่แล้วเฮ็ดเล็กกับห้องอยู่แล้วนอกจากมีแหมาเต่งไว้หัวเดียวที่ผู้เดียว
โอ้อยากเห็นภาพบรรยากาศอยู่ครับ
มันวอง มันวองบ่
มันบ่เห็น เห็นบ่ได้ครับ
มันเปีย มันเป็นหยังมันวองบ่
มืด
มันก็ว่างตัวขี่
มัน
มันก็
ผู้เดียว
วองเขากระท่วงเอา
บัว
ขี่ผู้เดียว
จ้วงเอาก็ได้อยู่
มันก็อยู่กับอันอยู่กับท้องมันดิ
โอ้ยท่วงเอา
มันก็สร้าง คนน้ำหนักมันอยู่ทางเดียวนะเจ้าก็เลย
บัว
เฮ้ยบ่บ่อะไรเนี่ยอันเรือเหล็กกันมันวองคือเก่าเฮงเลยก็วอง
อืม
แม่นท้องใหญ่ แม่นท้องมัน
แรงครึ่ง
ใหญ่เนี่ยเขาขึ้นข้างเดียวเท่านี้ ขึ้นหน่อยก็หนีแต่ว่าท้องใหญ่ มันก็ว่าง
นี่อัน
ไปเบิ่งไปเห็นนั่นกัน
เสียงเสียง
หันไม่แคบนั่น
ไปเห็นนั่นกัน
กงเอาไปเสียงกงเอาเพิ่นเอาเมียให้พ่อเพิ่นเฮ็ด
หันแคบนี่คือว่า
เพิ่นว่าขายลำละจักบาทวะ
น่ะท้องทำนี่ดิ
มันเป็นหมื่นบ่เป
ติงเคียง
แผ่นเหล็กสามแผ่นเด้ของเรา
สุดยอดเลยครับก้อยกุ้งปลาซิว
อยู่กับท้องมันท้องใหญ่ท้องน้อย
แซ่บอีหลี
มันมันเป็นแผ่นเหล็กไหม
สุดยอดมากเลย
แต่ว่า
บ่ได้อินดี้เด้นั่น
มันมันเป็นเหล็กเหล็กอีหยังวะ
แซ่บอีหลีจากใจ
เหล็กกะกะเหล็กกาเด้
แม่นอีหลี
อันน้อยๆอยู่ใครอยู่
บ่เบิ่นปานนี้ดอกคันบ่แซ่บครับ
ว่าพื้นดีได้พื้นได้ดีดีจีเล็กทุบ
มึงในการยำก็ฮู้แล้วว่าแซ่บอีหลี
ได้เล็กทุบมากจี เรียกทั้งน้ำนะ
โอ้ย
ว่าจะเก็บบานไฟมาซะ
ฮะ
บ่
โว้เรียกทั้งน้ำนี่สุดยอดเลย
เจ้าไปเห็นหรอไปร้องมันเหลือเกินเรือนั่น
บัวบัว
นี่อยู่อยู่ท่าเรือนี่
อืมเขาคือ
บ่ต้องขึ้นดอกไปไพ่บางโลดมีสองแบบอยู่หั่น
โอ้ยบัวบัว
มันวางอยู่แล้วเรือเล็กอะ
พื้นทนน้ำ
มันเบาเนาะเจ้าก็เลยหาเบา
เบา เขาต้องหา
อยู่กับ
อาศัยว่าเฮายกไปง่ายมาง่ายแม่เปีย
อืม อืม
อยู่กับท้องมัน
มันดีเด้
ครับ
ใหญ่พื้นท้องมันใหญ่น่ะ
แซ่บอีหลีครับก้อยปลาซิวก้อย
บ่
แต่ว่าขางมันก็ขางขึ้นเท่านี้ก็ยะ
กุ้ง
ตามแบบเรือใหม่เลย
แต่ว่าท้องมัน
ตามเรือใหม่เลย
อืม
คือเก่า
อยู่กับท้องมัน
มันเบา
เด็กคือว่าเรียว่องนี่จี พื้นท้องมันหน่อย
โอ้ยอย่าไปเกิดเนี่ย
มันเป็นว่องเดียงดุบเดียงดุบได้เฮียตอนไพ่เด้มันใส่หัว
อืม
ซ้ายขวาซ้ายเห็นไหม
เอานี่ว่านแหงสิ
บ่เป็นหยัง
มันเขาติงสิ
บ่บ่เป็นหยังถ้ามีสองคนนั่น
พื้นท้อง บ่พื้นท้องมันนี่
ถ้ามีสองคนบ่เป็นหยัง
พื้นท้องมันใหญ่พี่
มีผู้เดียวเฮ็ดจังไดก็ติง
พี่พื้นท้องมันพี่
เราต้องใส่ย่างขี้ไล่เราต้องใส่นั่นจักอัน
พื้นพื้นท้องมันนั่น
จัก
เราต้องใส่ พอพัสดุจักอัน กันมันบ่จม
พื้นท้องนี่โอ้
ต้องกันมันไว้
ยังล่ะ
เนาะ
เดี๋ยวว่าภูมิ
ดูว่าได้ของอีกของผู้เดียว
เออ ของเดียวเลยเนาะ
หนู
ว่าเนี่ย ไอ้บุญ
เลยพวกเรา
สูงกว่าตัวนึงเออตัวนึงไว้กูถูก
สูบยังบุหรี่บ่
เดี๋ยว
เออจะบ่อยากหรอกแก
สูบบุหรี่
บุรี
บุหรี่กะหรี่
ว้า
เนี่ยหัวแม่
บอยหัวมาได้
หัวเนี่ยหัวเนี่ยหัวเนี่ย
นั่นน่ะสอดอยู่
เรื่องเปลี่ยน
เอาเหี้ยหัวหลอดนั่นน่ะอยู่หัวหลอดนี่ปล่อยหมกเลยมันบ่ทัน
กูจะไกลสิวะ
เว้ยนี่อยู่เมียบ่
จุ่มเมียเด้อ
จะไปสิวะ
นี่ดิ
อยู่ใส่รถเจ้าเจ้าว่ามาที่นี่
นี่มันว่า
ไม่ย่างมาซื้อหุ่นรถเจ้าอยู่ตรงหน้า
หืม
อุ้ย
เอาจะเป็นยังไงครับอืม
ย่างเมียคนเดียว
ก้อยปลาซิวแซ่บอีหลีครับผมมือ
เติมเก้าบาท
ก้อยกุ้งแอนปลาซิว
แต่มือกวนนี่
แอนปลาซิวครับ
มาว่าไอ้นี่มันมานี่
สุดยอดมากครับ
ว่าไอ้นี่มันบ่
บ่
บ่คือความดวง มุ้ย
บ่อยากเราขายแต่ตาดี มันจะมีน้ำมันอยู่
ก็พวกนี้คัดออกเพื่อนนะครับ ใส่ง่ายพวกนี้ของผู้ใหญ่กินดอกพวกนี้
อืมกินรวด
เอาไหมของผู้ใหญ่ของผมเล็กหน่อย กินพวกนี้หน่อย
แต่พูดเหมือน
พวกนี้ของเฮียไก่แต่พวกนี้ พวกตัวบิ๊กบิ๊ก กินตะกุ้งพวกนี้
กระเทียมใส่น้ำครับผม
ฮะคาหัว ฮะ ตาตัว พอแล้วก็
เดี๋ยวเมียเผาเงี้ยในเมื่อไหร่เขากินเนี่ยยาก
แกงหน่อไม้ก็แซ่บอีหลีครับ
เสียเสียแล้วยังจะถ่วยกับน้ำเนาะ
อืม
โอ้ เรื่องครับท้องเลย
เห็นบ่เห็นหุง
ท้องใหญ่เด้อ ท้องละ
ด้าเอามาหัวหมอน
อ่าน่ะแวดหัวแวด
ท้องละใหญ่เด้อ
อืม
พี่ท้องละ
อืมพี่กับพี่ละมา
ไปกินต้มงูเหรอได้ยิน
หลางในลูกพุกก็ครับ
ปุกกับปุกเก๋อ
ท้องละใหญ่เด้อ
ได้กิน
มัด
ได้กินน้ำมือพง
ท้องละมัดใหญ่เด้อ
ได้กินน้ำมือพงอยู่เหมือน
แล้วคนให้ลาเนี่ย
ไอ้คนละนะแม่แม่
มี
แล้ว บังเลยนี่
โอ้ยเฮียกันเลยเนาะ
บังเลยเดี๋ยวว่าแล้วห้วย
อยากให้เห็นก็ภาพก้อยปลาซิวไหมครับแซ่บๆนะ
โอ้ยเขา
เดี๋ยวพูดดีๆเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเรา
เนี่ยเหรอจะเป็นผู้เดะ
อาบน้ำ
เฮียเฮียผู้เดะแล้ว
ได้ล่ะเว้ยเฮียเด็ดๆนะครับ
ตั้ง
ครับก้อยปลาซิว
โอ้ย
ย่างหลายเลยครับเดี๋ยวซ้ำนี่นะครับ
ไอ้เนี่ยเนี่ย
แกงหน่อไม้เบิดแล้วครับเดี๋ยวซ้ำนี่นะครับ
เอาละวะ
อืม
แกงเสียเลิกเสีย
เด็ดๆเลยวะ
เอาละวะใส่ละวะ
โอ้ยเอารอซื้อเนาะโอ้ย
เด็ดแม่เฮีย
เด็ดๆแม่
เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> เด็ดเด็ดเนี่ย
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้ว
เด็ดเด็ดเนี่ย
บัว
เอ้ยบัวมาสั่นโอ้ยตาย
นิ้วเดียวพอแล้ว
เฮ้ยสองนิ้วเด็ด
บัว บัวนี่มันสิเปลี่ยนภาพนะ
อ๋อเด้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 ไปเลย
เอ้ยเขาหลุดกันครับเขาจะดีครับ
บัว มันสิเปลี่ยนภาพเด้
โอ้ย
เอ
เด้เด้เด้เนี่ย เด้เด้เนี่ย
อรออย่างเดียว
กัน
เหี้ยรออย่างเดียว
บัว
เจ๊เราอีกแกเจ๊เราอีกเนาะ
อืม
เอาเลยเอาเลยเอายอมเลย
เอาแม่เฮียเอาแม่เอาแม่ ให้ ให้ขวดน้อยนึงเอา
โอ้ยพอแล้ว
โว้
ตัวนี้ยังอยู่
ยพอแล้วสั่น
เจ้าก็เลย
เดี๋ยวครับ
โอ้ย
เรียบร้อยแล้วครับก้อยปลาซิว
นั่นพอแล้ว
เดี๋ยวจะตุ๋ยไงครับ มันแฟตแบตโทรศัพท์กับเบิร์ดพอดีครับก็เลย ภาพบรรยากาศพอสวยงามเหมือนไดเด้ออย่าว่ากันเด้อครับผมแต่ว่ากับเขาวนี่แซ่บอีหลีครับผม
เอาพุ่มไปพุ่มมานี่พุ่ม
ก้อยกุ้ง สูตร บ่าวเปเล่สุดยอดมากครับผมบ่าวพุ่มก็มาแหละครับ
เว้ยนี่มานี่มานี่กูบอกมึงอันนึง มึง เอาละว่าท่าน
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวคนนั้นปิดกล้องนี่ละ
นี่ครับแซ่บดีครับผม อาจจะบ่เห็นมันมันแบตโทรศัพท์เบิดพอดีครับ ต้องขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะครับเด้อติดตามช่องคนอีสานบ่าวพันเมืองนะครับเด้อแล้วครับ
ครับแฟนครับครับแฟน
กับทีมงานบ่าวไทบ้านนะครับบ่าวหอยอยู่ข้างๆครับผมเดะๆไว้ถ่าแล้ว <laughs> ขอให้อยู่ดีมีแฮงทุกคนครับผม
ครับขอบคุณครับขอบคุณหลายๆครับ
ครับสวัสดีครับ
เอ้ายัง